ซิมมันกันเด้อ
ฮ้อน
มันฮ้อน เนื้อมันมัน เนื้อติดมัน มันเลยมัน มันเลยฮ้อนแฮง เอาใหม่ โอ้ย แซ่บ แซ่บ ผู้เฮ็ดเนาะ มันก็แซ่บตั๊ว <laughs> ผู้กินก็สิจักแซ่บบ่แซ่บแล้ว คันผู้เฮ็ดก็พอ เจ้าของพออยากให้ผู้ใดว่ามันแซ่บ
แม่ครับ
ครับ
เฮ็ดหยังกินครับมื้อนี้
อันตาแอ้เอือบเนื้อเค็ม หมักเนื้อเค็มไว้ เอาเนื้องัวมานี่ มานี่ เลยว่าสิอันอ่อมใส่บักหุ่งนี่ มันจั่งสิเข้ากัน หมักไว้ ต้องซอยน้อยๆ ให้ผู้เฒ่ากิน มันจั่งกินได้ อ่อม
เนี่ย มื้อนี้บุญผะเหวดบ้านเฮาบ่ครับ
ครับ บุญผะเหวดลำมหาชาติ เฮ็ดกับข้าวแล้ว อันยายหลิงก็สิออกไปวัด ก็พุ้นละ 4 โมง 4 โมงแลงจั่งสิเข้ามาอาบน้ำ เฮ็ดหยังกินแล้ว เฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิออกไปวัด ปีบันปีละเทื่อ เพิ่นเทศน์ลำมหาชาติ
แม่ผู้บ่าวมาวะ ผู้บ่าวมาบ่แม่ เขินบ่
บ่แล้ว
เฮ็ดแนวกินให้ผู้บ่าว
ธรรมชาติ
ติ แต่ว่าแนวกินเฮาคือทันได้แล้ว ผู้บ่าวคือมาฮอดเร็วแท้
ตำพริก อันนั้นน้ำปลาร้าใส่ แต่ว่าอย่าใส่หลาย คันใส่หลายมันบ่มี ใส่พอมันมีรสชาติจักหน่อยนี่ ใส่หน่อยๆ น้ำปลาร้าก็ต้มสุกเด้อ อนามัยอยู่เด้อ ยายหลิงอะนะ แม่นตัว เพิ่นบอก เปิดน้ำเดือดแล้ว เอาหอมลงใส่ บาดนี้เอาอันนี้ใส่นี่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่มันจั่งเป็นอ่อม คันเอิ้น คันใส่อ่อมน่ะ คือจั่งใส่ข้าวคั่ว